สวัสดีค่ะ ก็เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มารีวิวนี่เลยค่ะ ก็เป็นตัว Speedy นะคะไซส์ใหม่นะคะที่เพิ่งออกนะคะ ก็คือ Speedy ไซส์ 20 นั่นเอง ก็คิดว่าไซส์นี้นะคะ คงทำออกมาตอบโจทย์นะคะ ระหว่าง Speedy nano นะคะใบนี้ซึ่งใครที่ใช้อยู่ก็อาจจะเล็กไปใส่อะไรไม่ค่อยได้กับ Speedy ไซส์ 25 ซึ่งใช้อยู่ก็รู้สึกว่า Speedy 25 ก็ใหญ่ไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาไซส์กลางนะคะ ก็คือ Speedy ไซส์ 20 นั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้นะคะ คือหลังๆอะหลุยเขาทำออกมาแบบน่ารักมากทุกคน คือคิดเหมือนกุ้งไหมคือเดิมปกติอะสายอะค่ะ ถ้าเป็นลายเนี้ยลาย monogram อะค่ะ ตัวสายยาวนะคะ ก็จะเป็นสายสีแบบนี้เฉยๆนะคะ แต่ว่ารุ่นหลังๆอะค่ะ คือกุ้งอะคิดว่าตั้งแต่แบบรุ่นยาย่ารุ่น Multi-Port นะคะเขาก็ทำเป็นกิมมิคเป็นสายออกมาสีชมพูกับสีเขียวนะคะ แล้วก็เนี้ยก็ทำออกมาเป็นกิมมิคสายอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือมีสายที่แบบเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีออกสีขาวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวกุ้งให้ดูลักษณะกระเป๋าก่อนนะคะ ก็เป็นนี่นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ก็ตัวกระเป๋านะคะ ตอนนี้ที่ออกมาที่กุ้งเห็นนะคะ ก็จะเป็นลายเดียวก็คือลายนี้ลายโมโนแกรมนะคะ แล้วก็มีสายซึ่งสามารถถอดได้เป็นแบบนี้นะคะ มีที่เกี่ยวสายแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวซิปอะค่ะ ก็จะเป็นซิป2ตัวแบบนี้นะคะ อันนี้จะต่างกับ Speedy Nano Speedy Nano จะมีแค่ซิปเดียวนะคะ นี่จะเป็นซิปแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมาพร้อมกับกุญแจเหมือนรุ่นไซส์ 25 หรือ 30 นะคะ ก็ไว้ให้เราล็อกนะคะ ใครไม่ล็อกก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับสายยาวแบบนี้ สายยาวก็จะมี 2 สีอ่ะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดสายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลับด้านหรือเปล่า กลับด้านแป๊บนึงนะคะ สายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเขียนคำว่า Louis Vuitton ไว้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูสีขาวเป็นไล่สีไปแล้วก็ล่างสุดจะเป็นสีแดงเนาะถ้าไม่ชัดยังไงหรือกล้องไม่โฟกัสดูท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะแบบ ถ่ายแบบละเอียดละเอียดให้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นเหมือนลายตัวสัญลักษณ์ ของหลุยอะค่ะ เป็นแบบนี้เนาะรุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะก็คือ2สายก็คือสีนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะดูขนาดกันนิดนึงนะคะ ขนาดนะคะจากซ้ายถึงขวานะคะ ชื่อก็ 20 ก็คือ 20 เซนนะคะ จากบนลงล่างก็คือ 13 เซนนะคะ แล้วก็ ความกว้างของกระเป๋าจากซ้ายถึงขวาด้านนี้อยู่ที่ 12 เซนค่ะ ด้านในของกระเป๋านะคะ ก็จะบุด้วยผ้าสีแดงนะคะไม่อ่ะถ้าไม่ชัดก็ท้ายคลิก ส่วนด้านในนะคะก็จะมีช่อง 1 ช่องนะคะ ไว้ให้เราใส่การ์ดใส่อะไรเหมือน Speedy 25 หรือ 30 เลยค่ะทุกคนนี่จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้นะคะก็จะมี Make in ฝรั่งเศส สเปน อิตาลี แล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะ จะมีสี Make in ด้วยกันค่ะเดี๋ยวกุ้งประกอบตัวสายให้ดูนะคะ สายอะค่ะเป็นสายที่ถอดออกจากกันได้แต่ปรับระดับไม่ได้นะคะ ทุกคนอาจจะเป็น ข้อเสียอาจจะอยู่ตรงนี้นะคะ รุ่นนี้อ่ะประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้น่ารักมากเลย มีสีสันแบบเพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวความสูงของสายนะคะ ก็คือจากตรงนี้ค่ะถึงยอดสุดนี้นะคะอยู่ที่ 50 เซนนะคะ กุ้งสูง 160 เซนนะคะ เดี๋ยวกุ้งสะพายให้ดูนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่ามันสะพายแล้วเป็นยังไง ก็อันนี้จะเป็นสะพายข้างนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับสะพายข้างก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสะพาย crossbody ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับกุ้งความยาวระดับนี้นะคะ ก็คือยาวสุด 50 เซนเนี่ยสำหรับกุ้งสูง 160 กุ้งว่าพอดีค่ะ ไม่สั้นหรือไม่ยาวเกินไปเนาะกุ้งชอบความยาวประมาณนี้พอดีเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ จริงๆแล้วสายสีชมพูอะค่ะ ชื่อทางการเขาจะเรียกว่าสีฟูเชียนะคะ แล้วก็สายอีกเส้นหนึ่งซึ่งปกติถ้าเราเรียกกันเองจะเรียกว่าสายสีขาวนะคะเขาก็จะเรียกชื่อของทางการที่ออกมาของเขาจริงๆนะคะเขาจะเรียกว่าสายสีดำก็งงดีก็แล้วแต่ใครจะเรียกยังไงก็เอาที่สบายใจนะคะ แล้วใบนี้ใครที่มีหลุยอยู่แล้วก็สามารถเอาสายเส้นนี้ค่ะ ไปปรับใช้กับใบอื่นได้อีกเหมือนกันนะคะมาดูกันนะคะว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ แน่นอนโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ iPhone คิดว่าใส่ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเทียบให้ดูอันนี้คือรุ่นตัวใหญ่นะคะ 12 Pro Max ใส่ได้แบบเหลือๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็กระเป๋าตังค์ใบสั้นใส่ได้อยู่แล้ว กุ้งว่าใบกลางใส่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาลองมาให้ดูเพราะว่าเนื่องจากคือตอนนี้กำลังจัดสถานที่อยู่อย่างยังไม่ค่อยลงตัวเนาะ เอาเท่าที่ได้ก่อน iPad นะคะถ้าเทียบกันก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเหม็นเมย์ใส่ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวลองให้ดูนะคะ ใส่ได้นะคะทุกคนคือใส่ iPad mini ได้นะคะ แต่ว่าเฮ้ยรูดซิปได้ด้วยอ่ะ Amazing มาก คือตอนแรกตอนที่ลองอ่ะคิดว่าจะติดขอบมุมนี้อ่ะทุกคน แต่ตอนนี้คือแบบรูดซิปได้ จุมากๆ เพราะคิดว่าอย่างนั้นคือแบบแต่ขึ้นอยู่กับเคสด้วยนะคะ ใครที่แบบใส่เคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะใส่ไม่ได้หรือใส่ได้ขึ้นอยู่กับความหนาของเคสด้วย แล้วก็จัดกระเป๋านิดนึง เอ้ยใส่ iPad mini ได้แสดงว่าเป็นใบที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งถือให้ดูนะคะ ถือออกมานะคะ ถ้าถือเฉยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถอดสายก็ได้นะคะสำหรับใครที่แบบคิดว่าเฮ้ยหายากจังเลยอ่ะ จริงค่ะ อันนี้ไม่เถียงเลยค่ะ หายากมากนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็ลองดูที่ช็อปหรือไม่ก็ลองซื้อ resale ดูนะคะ ซึ่ง resale อะค่ะ ราคาบวกอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ มันทำไงไม่ได้ทุกคน เพราะมันหายากมากจริงๆ แล้วน้องก็แบบน่ารักมากจริงๆ ถ้าให้กุ้งเลือกนะคะ ว่ากุ้งอะอยากซื้อกระเป๋าที่เรียกว่ากระเป๋าตระกูล Speedy นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ กุ้งอะตัดสินใจไม่ได้เนาะ ในใจมีอยู่2ใบก็คือใบนี้นะคะ ก็คือไซส์ 25 ใบนี้กับตัวเจ้า Speedy nano รุ่นนี้นะคะ ที่ยังไงก็แอบแบบยังแอบรักกระเป๋าไซส์เล็กนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักอะค่ะ Speedy nano อาจจะใส่อะไรไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็ยังให้ความน่ารักเนาะแบบมุ้งมิ้งอะบอกไม่ถูก อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว ส่วนไซส์20 อันนี้นะคะ ก็แบบก็ใส่ของได้อะใช้ได้จริง แต่ก็ไม่มีความแบบใหญ่เกินไป เวลาสะพายข้างแบบนี้ทุกคนตัวอีด้านตรงนี้มันไม่ป่องเกินไปอ่ะ มันไม่เหมือนไซส์ 25 หรือไซส์ 30 เวลาเราสะพาย อันนั้นนะมันจะมีความเอะอะมะเทิงคือมันแบบมันใหญ่มันป่องอ่ะ ก็เลยแบบมีความรักนะคะ มีความชอบไซส์นี้มากๆคนตอนนี้นะคะ คือสายอ่ะมันไม่สามารถซื้อแยกจากกันได้คุณอย่าไปแบบเฮ้ยเขาขายมาเป็นเซตแบบนี้ คุณจะไปซื้อขอซื้อสายเขาตอนนี้นะคะ คือมันไม่ได้ขายแยกอะค่ะ ไว้รอสักพักหนึ่งอาจจะมีใครที่แบบเขาอยากขายสายแยกก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ แต่จริงๆแล้วคือมันมาด้วยกันนะทุกคนอย่าไปขอซื้อสายเขาแยกเขาอาจจะด่าคุณได้นะคะ แต่ไม่แน่ต่อไปอาจจะมีนะคะ ตัวกุ้งเองอะกุ้งก็อยากได้สายเหมือนกันอยากได้สายทั้งสองสีเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ ยังไงชอบหรือไม่ชอบ อยากได้หายากหาไม่ได้อะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ